เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งเน้นย้ำเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมาย ทุกวันนี้ก็อาศัยศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็พยายามสอบถามผู้ที่รู้นะครับได้คำตอบบ้างไม่ได้คำตอบบ้าง ก็แล้วแต่สถานการณ์ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญมาพูดมาคุยนะครับต้องบอกว่าเมื่อ ประมาณต้นปีครูโด่งตีราคาเอาไว้อยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ ราคาขึ้นสูงกว่านั้นอีกนะครับในกลุ่มนักสะสมมีการนำออกมาขายกันแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ลองลองเข้ามาดูข้อมูลกันสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับจะเป็นเหรียญห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับห้าบาทเนี่ย นี่ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับผม ก็จะ เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้ ครูโด่งก็มีพระเศียรตรงอยู่นะแล้วก็มีพระเศียรขวางสำหรับเหรียญปีสี่สี่เนี่ยมีหลายท่าน อาจจะไม่เชื่อว่ามีนะครับแต่เหรียญนี้แพงกว่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลย ครูโด่งเพิ่งเห็นนะครับมีการประกาศขาย เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นเนื้อ ทองแดง เนื้อทองแดงนะครับมีอยู่จริงมีการจริงๆปีสี่สี่เนี่ยมีทั้งเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงเนื้อนิกเกิล เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำก็มีด้วย แต่ว่ายังไม่เห็นเหรียญอื่นนำออกมาขายนะครับแต่เหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นเนื้อทองแดง มีการนำออกมาเสนอขายนะครับอยู่ในตลับเกต ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับแต่ต้องขอประทานโทษด้วยคือเราไม่สามารถเอาวิดีโอของพี่ท่านนั้นมาลงได้นะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีทั้งพระเศียรตรง เอาง่ายๆเลยคือเหรียญเนื้อทองแดงนะครูโด่งเชื่อว่าคงไม่อยู่ในระบบหมุนเวียนไม่มีในระบบหมุนเวียนแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงนะครับด้านหัวด้านก้อยหันทิศทางเดียวกันเนี่ยอาจจะพอเจอได้อยู่พระเศียรขวางก็อาจจะเจอได้อยู่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ช่วงที่ครูโด่งรับทราบข้อมูลใหม่ๆตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นเนื้อทองแดงราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับ ห้าพัน ใหม่ๆนี่ ห้าพัน ตอนหลัง แปดพัน หนึ่งหมื่น ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ครูโด่งเน้นย้ำเสมอแล้วก็พูดเสมอนะครับเหรียญที่ไม่มีอยู่ในมือเรา ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่มีนะครับเหรียญที่เราคิดว่าไม่มี ที่เราไม่เคยเห็น หลายเหรียญครูโด่งไม่เคยเห็นนะครับเออพอเข้ามาอยู่ในวงการเออเฮ้ยมีจริงๆนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกมากล่าวนะครับ ครูโด่งเน้นย้ำเสมอคนที่เข้ามาสู่ในวงการของการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเริ่มจากการสะสมของใกล้ตัวก่อนนะ ยังไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าถ้าคุณซื้อมาเพื่อเก็งกำไร คุณก็ต้องยอมรับโอกาสในการขาดทุน แต่ถ้าเก็บของใกล้ตัวเนี่ยเช่นในเมืองครูโด่งเนี่ย ห้าบาท อันนี้ห้าบาทก็คือห้าบาท ไม่ใช่วันนี้เก็บห้าบาทพรุ่งนี้ลดเหลือสี่บาทไม่ใช่นะครับต่อให้เหรียญนี้หมดจากระบบหมุนเวียนหรือว่ายกเลิกไปแล้ว ราคาก็จะสูงเกินหน้าเหรียญอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนที่เป็นนักสะสม มือใหม่หรือว่าคนที่จะเข้ามาสู่ในวงการนะครับ ก็ลองลองดูหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับมีอยู่จริง มีการซื้อขายจริงในกลุ่มนักสะสม เหรียญห้าบาทเนื้อทองแดงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.